ว้าย สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับน้องแจง my on เนาะจ้ามื้อนี้เฮาก็อยู่ที่วัดใหม่บ้านตาลนะคะ กะเป็นบ้านตาลอยู่อำเภอสว่างแดนดินเนาะจ้าวัดสีขาวมื้อนี้เฮาสิไปคำชะโนดล่ะแต่ว่าเฮามาแวะวัดนี้ก่อนเนาะจ้าเห็นมันงามดีสีขาวผู้ใดอยากมาสามารถมาได้เด้อจ้า พาไปเบิ่งข้างในจ้า มื้อนี้เฮากลับมากับน้องอะตอม สวัสดีค่ะ น้องลูกตาล <laughs> กับเบตติกนะจ้าเนาะไปเบิ่งข้างในกันจ้า มีลมให้ยืมฟรีพร้อมจ้า ยืมฟรีมันบ่จ้าแม่
จ้า
อ๋อดีจังเลยจ้า
ฟรีค่ะบ่เสียเงิน อาบน้ำก็ฟรีเอาอยู่บ่หนู
ซื้ออาหารป่านำ
หนูน้อยๆนะอาบน้ำอยู่บ่ยา
พี่อาหารป่าแล้วแม่
ว่าคุณสนใจคุณอยากไปหาอาหารป่าจ้ะ
น้ำกำลังทำมาเลย
สำหรับทางเข้าโบสถ์เนาะจ้ะก็สิมีทั้งเบิด4ทางจ้ะเนี่ย ทิศหนึ่งทางเราเข้ามาเมื่อกี้ก็อีกทางหนึ่งแต่ตอนนี้เราย่างมาข้างๆเนาะจ้ะก็มาเบิ่งว่า ข้างในสิเป็นจั่งใด จ้ะ ผ่านแล้วนะ เออ เราก็สิมีข้างบนเนาะเราก็สิไปเบิ่งข้างบนกันจ้าว่ามันเป็นจั่งใดมีหยังแหน่เนาะทุกท่านขึ้นไปแล้วมี ขึ้นสองทางแล้วจ้ะ เด้อไผสิฮอดก่อนกันเด้อ
ไม่กล้าไปอ่ะ
ลูกตาลฮอดก่อน
ทานไม่กล้าไป อาจารย์ไม่กล้าไป
มามามาพาไป
แม่
ปูแม่ลูกปูปู ไหว้ปูลูกไหว้ปู ของปูไม่ ไปย่างไป สาธุไปสาธุ หลวงปู่ข้างในก็สิมีหลวงปู่หลายๆองค์เนาะจ้ะที่เป็นหลวงปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ทางนั้นเนาะออกมาข้างนอกก็สิมีเจดีย์อยู่มุมซ้ายขวาหน้าหลังทุกๆทิศทางสี่ทิศทางเนาะจ้ะ สวยงามมากวัดที่สีขาวบริสุทธิ์งาม เฮาอยู่ตอนนี้ก็เป็นชั้นที่สองเนาะจ้ะที่มีหลวงปู่หลายๆองค์เนาะ ทางบนนี้มันสิมีอยู่สามชั้นจ้ะเดี๋ยวเราพาขึ้นไปชั้นที่สามเนาะจ้ะ เด็กๆขึ้นไปแล้วไปไปพาขึ้นไปไป
ร้อนตีน
นอนตีนมาสั่นเถอะนะ
พี่ตามันนึกนี่น้ำ นี่ เห็นไหม พี่ตามันนึกไปน้ำ อันนี้แหละมันคืออย่างมาเห็นเลย
มันเป็นไข่ทึบในไข่สีน้ำเงินเข้มบ่คือสีขาวตรงนี้เนาะสีขาวตรงนี้สีเป็นพญานาคข้างในเห็นบ่
อันนี้มันเห็นอันนี้ก็เห็นอันนี้บ่มันบ่เห็น
ก็จะเอาพญานาคข้างใน นี่ทึบ
เจ้าพญานาคเอาไว้
นี่ข้างในนี่ค่ะ
ปกติมันเห็น
ชั้นสามกับประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ ตอนนี้เด็กน้อยห่อนขาแล้วเดี๋ยวพาไปให้อาหารปลาจ้าไปเด็กๆไป ย่างดีๆเด้อ
ตีนไหม
เห็นไหม ฮะ ย่างดีๆย่างดีๆ
ตีนไหมเลย ไม่
คุณนะ
อะตอมนั่งลงทำท่านี้สิ นี่นั่งลงนั่งลงข้างเณรน้อย ทำท่านี้ทีนี้ เอาขนมปังออกทำท่านี้ มาทีนี้น่ะ เห็นไหม โยนแรงๆเด้อ กลับมานะตามเลย ตอมตอมมาดูปลาตัวนี้ตอม
เยอะเลย
ปลาไม่ค่อยไม่ได้แย่
ปลาก็ไม่ได้แย่งกันเอาให้เยอะๆเลยลูก
ค่ะ
เอาเลย
เรากินแบบนี้
3 ชิ้น อย่าเอาถุงทิ้งนะ อ่ะโยนไปพร้อมกันเลย ค่อยไม่แย่งกัน ว้าย
จะเอาไปกินเด้
เป็นบ่ลูก
ปลาได้กินบนนั้น
บ่แม่นลงล่องบ่ลูก
ใส่อะตอมพออะตอมเห็นหน้าเขาปุ๊บอะตอมก็จะหันหน้านี้
หลบสายตาปั๊บ
<laughs>
เอ้ยผม
เนี่ย
โอ้
เอาฮอตผมกินไอติมนะตอม น้องตอม
อะตอมคะ
อร่อยไหม
แต่มาซิมแก้วนี่แก้วนี่กิน มันหวานแห้งวะ
ห่อน จ้าสำหรับวัดใหม่บ้านตาลเนาะจ้ากับประมาณนี้ผู้ใดอยากมาแวะก็สามารถมาแวะได้เนาะจ้างามเอ้าเสียงอะตอม <laughs> ต่อไปเฮาก็สิไปคำชะโนดเนาะจ้า มา มันไปเข้าห้องน้ำมา ร้อนไหมจ๊ะ แม่ติ๊กได้ลูก
ไม่ดี
<laughs> ต่อไปเฮาก็สิไปคำชะโนดเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันจ้า